โอเคนะครับ ก็ขออนุญาตตอบแชทด้านบนนะครับ ว่ามีประกันโรคร้ายแรงไหมนะครับ มีนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมนะครับก็ดูแลนะครับในส่วนของสวัสดิการประกันส่วนตัวเนี่ยทั้งหมดทั้งเจ็ดเรื่องเลยนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมเรื่องแรกก็คือการเก็บเงินเพื่อเกษียณนะครับ ก็วางแผนตรงนี้ก็คือเหมือนที่ผมได้อธิบายนะครับ การเก็บเงินเพื่อเกษียณนะอย่างน้อยนะครับ เราต้องมีเงินอยู่สองส่วนนะครับ เงินใช้ความสุข แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือเงินใช้ชีวิตนะครับ แล้วรายละเอียดตรงนี้ detail ตรงนี้ถ้าสนใจนะครับ ค่อยมาวางแผนด้วยกันนะครับ เพราะว่า detail ค่อนข้างยาวนะครับ เรื่องที่สองก็คือวางแผนการศึกษาบุตรนะครับยกตัวอย่างเช่นเนาะวันนี้เราเก็บเงินนะครับ ปีละแสนนะครับทำทุนประกันหนึ่งล้านเนาะวันนี้เราเก็บสักสองแสนเนี่ยกรณีเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะนั่นหมายความประกันก็ยังจ่ายให้เรานะครับผมก็คือใช้คำว่าการันตีนะครับ คุณไม่อยู่หรืออยู่ยังไงลูกมีเงินใช้แน่นอนนะครับ เรื่องที่สามก็คือเป็นการวางแผนค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนนะครับทำไมต้องเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับผมขอยกตัวอย่างสองกรณีนะครับ วันนี้กรณีนะครับเจ็บท้องหนักๆไปต่างจังหวัดนี่ครับแล้วเราไม่รู้ครับ สุดท้ายโรงพยาบาลใกล้เราก็ต้องเข้าก่อนเนาะปรากฏว่าหมอบอกว่าไส้ติ่งใกล้แตกจำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเสียเงินเป็นแสนนะครับโรงพยาบาลเอกชน กรณีที่สองหมายความว่าอยู่ในจังหวัดที่มีสิทธิประกันสังคมหรือสิทธิสามสิบบาทนะครับ ปรากฏว่าเจอโรคร้ายแรงที่มียานอกบัญชี ยกตัวอย่าง Target Therapy หรือยาพุ่งเป้านะครับ ก็เดือนหนึ่งใช้ สองถึงสามแสนปีแล้วเกือบสามล้านนะครับ ค่อนข้างหนัก เพราะฉะนั้นเราต้องมีค่ารักษาพยาบาลที่สูงนะครับ เรื่องที่สี่ก็คือโรคร้ายแรงนะครับ นี่ก็คือเป็นยอดฮิตเลยนะครับตอนนี้นะครับทำไมต้องเป็นโรคร้ายแรงครับ เพราะว่าเราจะได้เงินเป็นก้อนนะครับ วันนี้การเกิดโรคร้ายแรงครั้งหนึ่งต้องอยู่โรงพยาบาลอย่างน้อยต้องหกเดือนบางคนก็เป็นปีนะครับ เราต้องดูนะครับว่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของเราอ่ะมันที่ตามมามันค่อนข้างเยอะ เราถึงสามารถเอาเงินก้อนตรงนี้ไปแบ่งจ่ายได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุนประกันโรคร้ายแรงของบริษัท เอ ไอ เอ อ่ะสูงมากแต่เบี้ยโคตรต่ำเลย เฉลี่ยนะครับ เก็บเดือนละปีละ หกเจ็ดพันต่อปีนะครับผมเดี๋ยวชอบเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องที่ห้าก็คือค่าชดเชยรายวันนะครับ หมายความว่าวันนี้เราอยู่โรงพยาบาลวันสองวันไม่เป็นไร ถ้าเราอยู่เดือนสองเดือนหกเดือนเนี่ยครับโอ้โหนั่นคือปัญหาแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนาะที่ผมได้รู้จักนะครับ ก็เป็นลูกค้าคนเป็นลูกค้าของคนที่ผมรู้จักนะครับ ก็แพ้วัคซีนโควิดนะครับ เข็มแรกไม่เป็นไร ปรากฏว่าเข็มที่สองเนี่ยอัมพาตครึ่งซีกอยู่โรงพยาบาลเนี่ยในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยสองเดือน มาพักข้างนอกอีกหกเดือนอ่ะสี่เดือนนะครับ ปรากฏว่ารวมทั้งหมดเป็นหกเดือน แต่โชคดีนะครับที่พี่เขาทำประกันนะครับ แล้วก็ทำค่าชดเชยไว้วันละ สามพัน นะครับหกเดือนก็ประมาณห้าแสนกว่าประกันก็จ่ายให้หมดนะครับ ค่อนข้างจะสำคัญนะครับผม แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งเรื่องที่หกก็ในส่วนของมรดกเงินสดนะครับ หรือว่าประกันชีวิตนะครับ แน่นอนครับว่าครอบครัวทุกคนจะมีรายรับกับรายจ่าย วันนี้รายรับลบรายจ่ายไม่มีปัญหาครับ ปัญหาอยู่ที่รายรับหาย เหลือแต่รายจ่าย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นรายรับหายเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นเสาหลักครอบครัวเนี่ย อาจจะมีสักสามกรณีที่หายไปก็คือการไหลหมายความว่าหลับลืมตื่นนะครับ ก็คือไหลเลย เรื่องที่สองก็คือ ขี่รถดีๆนะครับ ก็ไม่ได้ประมาทเนาะปรากฏว่าเจอคนเมาขี่รถชนด้านหลังอย่างเงี้ยครับ บางคนก็ออกกำลังกายหนักเกินไปจน หัวใจวายเฉียบพลันอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีเงินก้อนสักหนึ่งก้อนเนาะ ครับผม แล้วก็เรื่องที่เจ็ดนะครับก็คือการลดหย่อนภาษี นะครับ ใครชอบแบบไหนเนาะทั้งเจ็ดเรื่องเนี่ยเราก็สามารถมาวางแผนร่วมกันได้ นะครับ ยังไงนะครับคิดถึงประกันนะครับ คิดถึงจารย์ต้นนะครับ ขอบคุณครับ